ถึงงานที่ขอนแก่นแล้วนะคะ ตอนนี้เวทีมีเก้าอี้ให้นั่ง ประมาณ โอ้ ประมาณ100ตัวได้ อันนี้แม่มาจาก กรุงเทพนะคะ เขาบอกเมื่อวานนะเขายืนนะไม่มีที่นั่ง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มาก่อนเลยใช่ไหม
บ้านอยู่ไกลบ้านอยู่ไกล
บ้านอยู่ใกล้บ้านอยู่ใกล้
เดี๋ยวก่อนหนู
สาวขอนแก่น
ค่ะบ้านไผ่บ้านไผ่
บ้านไผ่บ้านไผ่
หนูเอาไว้นี่ก่อนหนู
จองเผื่อแม่ แม่อังเขาเดินมาแล้วนะกำลังสแกน ฝากคุณต้นจองให้แม่อังใช่ไหม ให้คุณต้นไปแม่อังนะ
มีเดี๋ยวเราจองถ้าเกิด เนี่ย ถ้าว่างได้ เดี๋ยวเราดูที่ว่ามี
ค่ะ ตอนนี้ FC มาจากกรุงเทพถึงแล้ว
เนี่ยครับ เดี๋ยวจองไว้ให้กันได้เนี่ย นะครับ ตรงนี้ได้เลย
ค่ะเดี๋ยวแม่อังก็มา สาวอีสานก็มากันบ้างแล้วก็บอกเมื่อวานนะ
ใช่ครับ มานั่งได้นั่งได้ ถ้าใครจะมานั่ง แม่อังหรือใครมานั่งได้
ค่ะ
ครับ
แม่วันนี้เต้นไหวไหมแม่ วันนี้เต้นไหวไหมจือว่า บรรยากาศหน้างานนะคะ ที่ขอนแก่นนะคะแมคโครค่ะจัดด้านในนะคะตอนวันแดดไม่ร้อน พออยู่ด้านนี้ค่ะ ด้านนี้เลยค่ะ ได้ของเยอะเลย โอ้เขาได้กระเป๋ามาอย่างสวยอ่ะ เขาได้กระเป๋ามาอย่างสวยเลย
อ๋อครูเกต
แจ๋วเลยแจ๋วเลย
เป็นสมาชิก